สวัสดีครับโยมังกรทนงครับ มังกรแห่งน้ำใจทีม วันนี้จะมีคลิปดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนอีกแล้วนะครับ คลิปไปสัมภาษณ์ทีมงานอัศวินเสียงทอง เบอร์ต้นๆของวงการนกกรงหัวจุกภาคใต้นะครับและของประเทศไทย ดีใจครับ ผมติดตามผลงานทีมนี้มานานแล้วนะครับ แล้วว่าอยากจะทำคลิปเป็นประวัติ ให้เก็บไว้ให้เขานะครับ ให้คนรุ่นหลังที่สนใจและเพื่อนใหม่ๆจะได้ติดตามชมนะครับ เล่นนกกรงยังไงให้ประสบความสำเร็จ วันเวลาและสิ่งที่เสียไปเนี่ยเขาแลกมากับความสำเร็จมันต้องใช้เวลาใช้ใจแค่ไหน ทีมงานต้องเข้มแข็งแค่ไหนนะครับ พี่โอมีหลายตอนนะครับ ให้ติดตามชมเป็นซีรีส์เลยแล้วกันนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม
สวัสดีครับพี่โอมังกรทรนงเชียงใหม่นะครับผมบังนันการโดมังกรทรนงชายแดนใต้นะครับ วันนี้มาเยี่ยมซุ้มอัศวินเสียงทองนะครับ คนนี้ไม่ใช่นะครับ คนนี้บังบุครีจนะนะครับนี่ครับคนนี้ครับบังเจมอัศวินเสียงทองนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็เราจะให้บังบุครีสัมภาษณ์บังเจมนะครับ ว่าทำไมถึงมาสนใจนก เพราะอะไรนกบ้านนี้ถึงไม่มีที่สองนะครับ ไม่เลี้ยงนกที่สองเลี้ยงนกที่หนึ่งเชิญนะครับ
ครับผมบุคลีจนะนะครับ อดีตผอฝ่ายข่าวภาคใต้ของเจาะสนามนกนะครับ ในยุคที่ผมทำเจาะสนามนกก็เจอบางเจมนะครับ ตอนนี้แกยังไม่มาเล่นนกเสียงเล่นนกสาสากลเล่นเล่นนกอะไรครับผม
ใช่เล่นนับดอก นับดอกนับดอก
นับดอก
ใช่
แต่นับดอกก็ผมรู้สึกว่าพี่ก็กินหัวนะครับ
ครับนับดอก <laughs> ก็มีก็มี
ก็ที่หนึ่งนะครับ
ทีนี้พอมา
ครับ
พอมาเล่นมาได้ยินนกเสียงโอ้มัน
และและที่หนึ่งช่วงช่วงนั้นเม็ดเงินเป็นหนึ่งแสนนะครับหนึ่งสาหนึ่งแสนแกแกกินรางวัลหนึ่งแสน
ไพเราะ ใช่ใช่ คือ